ใส่หน้ากากหมาปลามาสั่น ไม่บอกกูกี้ เขาเป็นว่าใส่ ฮะ อยากบอก อ๋อ ขึ้นมามาขึ้นมานี่นะขึ้นมาบอกนิดนึงมาแต่งตัวง่ายกว่าเรากระเดียดสิมาขึ้นนาทีเดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่ก็บอกคุ้มค่าราคาเด้ ไม่หรอกแดนเซอร์ใหม่ที่เราแบบว่าประกาศรับสมัครเพราะอะไรพี่วิทย์ก็ประสบอุบัติเหตุซึ่งต้องรักษาตัวนาน ก็เลยว่าโกกี้เขาก็เราไปซื้อไหมพอดีเพราะว่าพี่วิทย์อุบัติเหตุแล้วอาจจะรักษาตัวหลายเดือนเออ
ก็ทุกคนคะเชื่อไหมออดิชั่นเข้ามาประมาณประมาณร้อยห้าสิบกว่าคนที่ที่ทักเข้ามาที่เขาส่งโปรไฟล์ส่งทักษะการส่งคลิปส่งอย่างมาหลายแห่งแต่น้องคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช้างเผือก อ๋อเป็นหนึ่งช้างเผือกหุ่นก็ได้หน้าก็ดีอ่า skill การเต้นก็ดีเป็นคนบ้านไหนต้องถามเบิร์เอาดีกว่าเป็นคนบ้านไหนจะใช่หนุ่มที่มาจากอุ้ยไม่พูดดีกว่า แต่วันนี้เขาจะมาโชว์ skill นะคะทุกคนแล้วก็โชว์เปิดหน้ากากว่าเขาเป็นใคร เออ
หมายถึงว่าเขาจะใส่หน้ากากขึ้นมาเต้นก่อนเหรอ ทุกคนเหรอหรือคนเดียว ไม่รู้ตายแล้วให้มายังไงเอาเลยไหมออกมาเลยไหมพร้อมไหมฮะ พร้อมไหมข้างหลังพร้อมไหม อ๋อมันมีซีดี ไปเบิ้งแม่สู มันตื่นเต้นขีดแตกเงี้ยวเฮียแล้ว ยาเด้อแดนเซอร์อยู่นี่เขามีแต่ผู้หน้าตาดีๆเต้นดีๆเขาเลือดเพื่อให้กีตาร์ที่ติดพื้นแบบนี้สูหาน้ำมาเสียนแม่ ป้าแต่ละมันอยากเรียนเลือดไหลมันไม่ค่าตบขึ้นเลือดไหลสุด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 ตีแล้วกาหัวฟันตุ๊บเลือดไหลพ้นพ้นเปล่าอู้คนรู้ตัว พร้อมมากอ่ะอาจารย์พร้อมแล้วอยากเรียนเพชรยังเรียนขึ้นมาเลยสิบห้าเรียนเอาดอกเนาะไปอาจารย์ครับผม โอ้เพลงหากินอีกแล้ว ผู้ใดละสู เอา มันรอมันรบมันติดระบมระบมหรือใครมันอ่อนระทวยไปทางใจน้องผู้สาวเฮาสีเขาเรื่องเอาห้อง เราไปในงานนักสถานสมัครข้างอีกของไอ้สาธุคงสะตุขึ้นดีเสียงเขาแพ้แพ้ละน้อง เขาคงสีขาดเขาคงสียองยกบอกอยองละแต่สีเฮ็ดกันโลกบอกก็อยากคือทางให้บาดเจอ ให้สุขให้สันเอาคุณแอวตาเดินน้องไหลเดินคือสักวันซ้ำใดเอินไอแน่เด้อยังเธอมีแหงคือหอดอายแน่เด้อ อยากเธอนั่งกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคยยังรอดเศร้าตอนแรก มาเอินอายแน่เด้อ อยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้อไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าว่าเพิ่นหน้าหน้าตางานบ่มาหนังพ่อบังใจน้องมันคือหาตักคือมือเขาป่วยมากาเล็กแหวง ไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พังปากหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแรง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงติดตามเจ้าด้วยสอดแจ้งติดแล้วจากแม่นแสลงใจ แซมดีมีแห้งแซมแดงมีเฮียหรือไอใจเรียนถึงสว่างสั้นได้อื่นไอแน่เด้อยามเด้อมีแห้งคือฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าพอแล อาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ผู้นี้ติสัว มันก็มาหุ่นกันเหมือนแท้ คือหอดอายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคย อาคืออายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆเนี่ยเด้อละยามเธอมีแหงเจ้าบ้าคนหนาหน้าตาก็ปาหนังก็บังใจน้องมาแค่บางบางคือเพื่อนเขาป่วยมาตาได้แหวง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาก็พังปากหลังก็ใหญ่ก็มีอีกอย่างให้เราก็ใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแรง เมื่อแรกนี่ละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงติดตามเจ้าเนื้อสอดแจ้งติดแล้วจากแม่แสลงใจ แซมดีมีแห้งแซมแดงมีเฮียหรือไอใจเรียนคือสาวสั้นใจอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งคือหอดอายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคย ต้องพอแล อาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้ออายเบาๆ แน่เด้อยามเธอมีแห่ เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแห่ ฟาดใส่หน้ากากออกมาจักมันไผเป็นไผจำก็ได้ คนนี้เหรอฮะแดนเซอร์ใหม่เดี๋ยวขอไม้แนะนำเอาไม้มีไม้ไหมฮะ ข้างหลังแลนลูกแลนเร็วรายการเร็วๆท่านนี่ละเออป้าแสดงออกมาเองเลยเอามา อ่ะ วันนี้มาออดิชั่นการเต้น ขอให้แนะนำตัวหน่อยได้ไหมฮะ โอ้ ไม่กับพันเปิดดูกูเดี๋ยวเบิ่งเด้อ กดตรงนี้ เอออ่ะ
อ่ะสวัสดีครับ พวกเราชื่อเวฟนะครับมาจากนครพนม ครับผม
เมื่อยบอ ตื่นเต้นบอ อ่ะมาจากนครพนม มือนี้รู้สึกจะไรแน่ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า
อืม
ได้ เป็นเกียรติได้ขึ้นมาเต้นบนเวทีของโตเกียวมิวสิคที่แบบว่า
อืม
เราอยากจะเต้นด้วยมาก
อันนี้เหรอที่อยู่ในฉายาหมาป่า นี่นั่นในเฟียดบุกกันเตะโอ้โกกี่ว่าไงอันนี้คือผ่านเข้ารอบแล้วใช่ไหม ยังเหรอ อ๋อขอดูที่ได้ก่อน หน้าก็ไม่เปิดเหรอ โอเค อ่ะขอดูสเต็ปของน้องเวฟนะฮะหน่อยสักนิดนึงว่าคณะกรรมการของเราจะรับเข้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไหมที่นี่เขาเอวดีนะเธอฉันบอกไว้ก่อนน้องอาร์ตก็เอวดีนะน้องแม็กซ์น้องปอนเห็นไหมเนี่ย ชอปเปอร์น่ะขาดมันพี่กีตาร์ขอลูกหางด่วน ในอาร์ตอาร์ตโชว์ให้น้องดูซิว่าการจะมาอยู่โตเกียวมิวสิกมันต้องเป็นยังไง อาจารย์มา ขอแบบเซ็กซี่เนี่ยประกาศมาเซ็กซี่ดนตรีเซ็กซี่ปอกแซกมาสแมังอ่าแต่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  แม่อาจารย์ เออ อีหยังอ่ะถือเลือดดิ โอ้ ระวังถึงกับพี่กีตาร์เด้อ ซีบอกได้ยา โอ้ยหักกันไรกินเขาเลือกกันได้ เอ้าพร้อมแล้วใช่ไหมฮะน้องเวฟอาจารย์ครับขอแบบเร็วก่อน ไป ทีนี้ขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ครับอาจารย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีไหมนี่อ๋อ อ๋อ การปลดกระดุม มีผลต่อคะแนนนะครับวันนี้ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว คณะกรรมการว่าไงฮะหน้าเวที อะไรนะ ขอดูหน้าก่อนเอาสุกุลีหน้า อ้าวขอเบื้องหน้าเนี่ยอาจารย์ขอเสียงดนตรีระทึกใจหน่อย โอ้ยเบื้องหน้าเนี่ยซื้อซื้อกับเป็นพิธีการอะไรแล้วสู เออและนี่คือน้องแบบแดนเซอร์ใหม่ แห่งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค เขาจะมาร่วมสร้างผลงานกับพวกเรา ขอเป็นมากเป็นบอด้วยกันไปวันนี้ หอบบ้านเศร้าโลโล เอาบอกกับพี่น้องก่อนนะสวัสดีอีกรอบแบบเปิดหน้ากากแล้วเปิดไม่แล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่คือน้องเวฟแดนเซอร์อัพผ่านหรือยังคุณโก หน้าทีว่าไงฮะ อะไรนะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านโตเกียวมิวสิคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จังสีละพี่น้องความสามารถซูมือนี่เด็กเยาวชนบ้านเราความสามารถเยอะมากคนมีความสามารถเยอะแต่คนโอกาสคนมีโอกาสไม่เยอะเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะฝากไปถึงบ้านเฮาโตเกียวมิวสิคสมาชิกเราคนเก่งคนฉลาดคนเพียบพร้อมมันเยอะมากในบ้านเรานะครับผม หันแพ้เหนียวคนเก่งหันแพ้คนเก่งแต่ว่าโอกาสหันบ่เห็นบ่เยอะพี่น้องมันมีแค่นิดเดียวแค่นี้เพราะแล้วโอกาสที่เรามีควรรักษาไว้นะครับฝากถึงพวกเราด้วยชาวโตเกียวมิวสิกนะครับผมอ้าวช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกับโตเกียวมิวสิกครับผมเต้ยเงาเงา